สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาดูเขียดตะปาดครับอืมเขียดตะปาดเนี่ย มันจะมีร่างเหมือนกบนะครับ แต่มันเป็นเขียดตะปาดนะครับและอย่างเนี่ยถ้าหากว่าเราเอามือเนี่ย ไปไปแตะที่ตัวมันเนี่ย <coughs> มันอาจจะฉี่ใส่เราใส่มือเรา หรือถ้าหากว่าเข้าตาเนี่ยก็อันตรายถึงชีวิตเลยนะครับ
อันตรายค่ะ มันฉี่ใส่ตา ฉี่ใส่มือ มันจะแสบๆ สำหรับผู้ใหญ่ก็ได้อยู่แต่เด็กบางทีอันตรายนะคะ มันอยู่บนต้นไม้ค่ะ มันชอบอยู่ต้นไม้สูงๆนะคะ เวลาเราเดินในป่าบางทีเรารู้สึกว่า เอ๊ะ แหงนไปที่ต้นไม้แล้วเหมือนจะมีน้ำอะไรไหลลงมา บางทีเป็นเขียดตะปาดนะคะ มันฉี่ใส่เราได้ค่ะ มันตกใจอะค่ะบางที
ใช่ครับ เพราะว่าเขียดตะปาดเนี่ยเป็นเป็นสัตว์ที่
ครึ่งบกครึ่งน้ำ
ตกใจง่าย
ค่ะ
ง่ายครับ และเป็นสัตว์ที่อยู่ในน้ำได้อยู่ในบกก็ได้
บางทีก็ อยู่บนบกก็ได้ค่ะ นี่อันนี้อยู่บนต้นไม้นะคะ ดูสิความสูงนะคะ นี่ค่ะ นี่ปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้เลยค่ะ นี่ค่ะ เขียดตะปาดนะคะ
เขียดตะปาดเนี่ยเอ่มดูเหมือนว่าตัวนี้เนี่ยเอ่มเอ่มมันเนี่ยจะมีสีเอ่มสี
จะ น้ำตาลดำ
น้ำตาลตัดเอ่มเอ่มสีเอ่มเหลืองอ่อน
ดำดำ มันจะกินแมลงนะคะ กินแมลงแล้วก็กินซากอะ ซากแมลงหรือว่าแมลงที่มันรอดักกินอยู่ตรงนี้ค่ะ
ใช่ครับ
มันกินพวกแมลงบินไปบินมานะคะ
บางทีมันก็บางทีเนี่ยพอพอมันอมอมหาเหยื่อได้แล้วเนี่ยมันก็มันก็ใช้ลิ้นในการเอ่มอมอมกินเหยื่อเข้าไปนะครับ
ดูเท้ามันเห็นเท้ามันไหม นิ้วมือนิ้วเท้ามันเนี่ยเห็นไหมมันทำท่าจะกระโดดเลยนะคะ ใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวจะฉี่แล้วนะ
ใช่ครับ
ลองเข้าไปใกล้ได้นะคะ
อืมใช่ครับ
อ่าค่ะเอาดูด้านนี้นะคะ
เราไม่สามารถแตะต่อแตะตัวมันไม่ได้ครับ
เขียดตะปาดนะคะ มันชอบอยู่บนต้นไม้ด้วยค่ะ
ใช่ครับ
tree frog นะคะ บางคนเขาเรียก tree frog
ส่วนคนที่เป็น
tree ที่แปลว่าต้นไม้ค่ะ
ที่
สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ เข้ามาหนึ่งท่านแล้วนะคะ น้องพอ สวัสดีครับ ก่อนครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาดูเขียดตะปาดกันนะครับเอ่อเขียดตะปาดเนี่ยเป็นสัตว์ที่ถ้าหากว่าเรานั้นไปไปหยิบมันเนี่ยมันก็จะฉี่ใส่มือเราซึ่งฉี่ของมันเนี่ยจะแสบๆอ่ะอืมและและถ้าหากว่าโดนตาเนี่ยจะอันตรายถึงชีวิตเลยนะครับ
ก็แสบตานะคะ อ่าค่ะ
แสบตาเหมือนเหมือนโดนต่อต่อยครับ
เรา เราดู เวลามันเกาะอยู่บนต้นไม้นะคะ ตอนนี้เกาะอยู่ อ่า ที่ต้นเงาะต้นไม้ค่ะ มันชอบอยู่ที่สูงๆนะคะ เขียดตะปาด
ใช่ครับ
ชอบปีนอยู่บนต้นไม้ค่ะ
เขียดตะปาดเนี่ยเป็นสัตว์ที่เป็นสัตว์บก
กินแมลงนะคะ
เป็นสัตว์
เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำครับ แต่ชอบอยู่บนต้นไม้มากกว่านะที่เห็นนะ ช่วงกลางคืนน่ะจะอยู่แล้วก็รอดักกินเห็นไหมคะ
ใช่ครับ
ด้านบนนี้เราจะเห็นว่ามีมด ตรงนี้มีมดตัวหนึ่งนะคะ ไต่มาแล้ว
ใช่ครับอ่อมเขียดตะปาดเนี่ยเป็นสัตว์ที่ชอบกินอ่อมอ่อมสิ่งมีชีวิตหรือแมลงอ่อม
เดี๋ยวดูซิ แมลง
ด้วยนะครับ
เอาเราดูซิ เดี๋ยวมันจะกินไหมถ้าเขาใกล้มา เอาเราดูนะคะ
มา มด
เอามดไปละ
อ่ากลับมาแล้ว อ่ะกลับมาแล้ว
ตรงต้นไม้มันจะมี อ่า แมลงเยอะ มันก็จะมาดักอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ โอเค อืม
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม สิบเจ็ด ท่านเลยนะคะ ตอนนี้มาดูน้องพอ
ใช่ครับ
น้องพอไลฟ์เขียดตะปาดค่ะ อยากให้เห็นด้านนี้นะคะ จะเห็นว่าการหายใจของมันอะ ที่ท้องค่ะ แต่ไม่แน่ใจนะคะ พออยู่ใกล้แล้วมันจะกระโดดหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ คือเขียดตะปาดเนี่ย
นี่ค่ะ ไม่ทราบว่าบ้านเพื่อนเขาเรียกเขียดอะไรกันบ้างคะ พิมพ์มา อ่า ดูกันหน่อยค่ะว่าเขาเรียกว่าเขียดชนิดไหนคะ
ท่านผู้ชมก็ลดลง
ที่ภาคใต้เขาจะเรียกว่าลูกปาดใช่ไหมคะ
อืมใช่ครับ
ลูกปาดหรือว่าเขียดปาด ส่วนมากจะเรียกลูกปาด ลูกกบ
ส่วนส่วนส่วนมากจะเรียกว่าเขียดตะปาด
อ่า ถ้าภาค อ่า ถ้าคนพูดภาษากลาง อ่า หรือว่าคนภาคกลางก็จะบอกว่าเขียดตะปาด หรือว่าตะปาดเฉยๆค่ะ อ่ามีเพื่อนทักทายมาแล้วนะคะ
ใช่ครับ
คุณเซนด้านะคะ
คุณซันด้า
ทักทายเรามาแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณซันด้า
เขาพูดภาษา อ่า เขาพิมพ์มาเป็นภาษาต่างชาติ น้องพอสวัสดีเป็นภาษาต่างชาติหน่อยครับ
อืมฮัลโหล
อ๋อ ยินดีต้อนรับนะคะ มาดูพอพาเที่ยว channel กันค่ะ
ใช่ครับถึงไหม
เขียดตะปาดนะคะ
เขียดตะปาดเนี่ยเป็น
มันไม่ยอมกินเมื่อกี้มันกินแมลงอยู่พอเรามาถ่ายก็ไม่กล้ากินนะคะ นี่ค่ะ
นี่ครับ ท่านผู้ชมเหลือสิบแปดคนแล้วอะ
อ๋อ เดี๋ยวแม่ก็ถ่าย ลืมไปเลยค่ะ
อุ้ย
นั่น อ้าว สวัสดีค่ะ สบายดีค่ะ สบายดีนะคะ เขาบอกเราเป็นคนลาว
เราเป็นคนลาว
เราบอกว่า สบายดีจ้า
สบายดีครับ
ค่ะ ทักทายเป็นภาษาลาวนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอพาเที่ยว channel เรามาดูเขียดตะปาดด้วยกันนะคะ
เขียดตะปาดเนี่ยอ่อมหรือเรียก
หรือว่าที่ลาวเขาเรียกว่าเขียดอะไรคะ พิมพ์มาหน่อยค่ะ
อืม อืมส่วนคนกลางเนี่ยก็จะเรียกว่าเขียดตะปาดนะครับ
ค่ะ
อุ้ย
ทักทายมาแล้วค่ะ สบายดี สบายดี
สบายดีครับ
ก็คือคำว่าสวัสดีนั่นเองค่ะ สวัสดีกับสบายดีก็คล้ายๆกันนะ ไทยลาวเราพี่น้องกันค่ะ บ้านใกล้เรือนเคียงกันค่ะ
มาดูเขียดตะปาดกันครับ
ค่ะ เคยมีโอกาสได้ไปเที่ยวประเทศลาว แล้วก็รู้สึกว่า อ่า คล้ายกับบ้านเรามากเลยค่ะที่นั่น แล้วก็ เป็นการที่ว่าเราไปเที่ยวแล้วเรามีความได้ใช้ภาษาคล้ายๆบ้านเราก็สบายใจอบอุ่นดีค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
โอ้
อ๋ออัน
อะไรอ่ะ
คุณอันนาตัวเล็ก ฉันเป็นคนไทย คุณอยู่ประเทศอะไร
ผมอยู่ประเทศไทยครับ
น้องพออยู่ประเทศไทยนะครับ อยู่ภาคใต้ค่ะ อยู่ที่สุราษฎร์ธานีค่ะ
อยู่ที่บ้านซ่องด้วยนะครับ
มาดูเขียดตะปาดกันค่ะ เพื่อนๆ นะคะ นี่ค่ะ เขียด เอ่อ เขียดภาคใต้นะ มันจะมีหลายชนิดนะคะ มันมีอีกชนิดหนึ่งเขาเรียกว่า คางคกกระถางนะคะ มันจะแดงๆ คางจะแดงๆ อ่า เดี๋ยวถ้าวันหลังเจอเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูนะคะ
แต่ตรงนี้เนี่ยอ่อมอ่อมดูเหมือนว่า
เดี๋ยวตอนนี้ต้องไม่ยอมกินแมลงเลย ถ้างั้นเราต้องขอตัวก่อนนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์มาทักทายกันค่ะ
อ่อม
โดยเฉพาะเพื่อนๆจากประเทศลาวด้วยนะคะ ขอบคุณที่มารับชมน้องพอพาเที่ยว channel ค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีสวัสดีครับ